ภาษาพาซ่า ตอน เกะเจะนายู
ไม่ทันแล้วคลาสแรกอาจารย์เข้าสอนแล้วเนี่ย โอ้ย พี่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ปะ
Mano ni,
ฉี่หรือเปล่า
Tak lagi. Sakit dado eh. Suruh ke pijat. Aduh.
ปอจิหรือเปล่า
Aduh, sakit eh.
เป็นอะไรคะ ปอจิเป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่าคะปอจิ
Sakit dado.
อะไรอะ หิวข้าว
Sakit dado. Tolong. Pergi pita, pergi pita.
หายใจหรือเปล่า แน่นอกหรือเปล่า
Sakit dado.
เจ็บเหรอ เจ็บ
พี่ปาง ปอจิไม่ไหวแล้วแน่ๆ เลย
ปอจิ
พี่ปางโทรหาหมอแล้ว ปอจิอาจารย์โทรมา ปอจิทำใจดีๆ
ฮัลโหล 1669 ค่ะ มีคนป่วยค่ะ มีคนป่วยเจ็บหน้าอกค่ะ ช่วยมารับด้วยค่ะ มีคนป่วยค่ะ
ปอจิ อดทนไว้นะคะ ปอจิ ปอจิ โอ๊ย โอ๊ย ปอจิหนักอยู่นะ ปอจิ
Aduh.
เป็นอะไรคะเนี่ย
Nak boleh sapang pita lah, nak mampu ku.
ปอจิเป็นอะไรคะ
Sakit dado. Malah ke budu dia. Ni pasal panas-panas sejuk-sejuk.
โอ้ โดนไปแหก โดนไปแหก ใจเย็นๆ นะ เดี๋ยวเรียกบุรุษพยาบาลมา แบโก้คะ แบโก้
ครับหมอ ครับ ครับ มีอะไรครับหมอ
มาช่วยแปลภาษามาลายูให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ช่วยแปลภาษาให้คนไข้ใช่ไหม Pok Cik Pok Cik รู้สึกตัวใช่ไหม Pok Cik
Ya, ya.
Sakit gapo mari hospital ni?
Ni, mak, angin dalam perut ni, mak, angin kito makan dia budu. Ado angin perut, mak, tu. Masuk dalam dado, mak, sakit, sakit dado. Sakit dado. Senok dado, dado.
อ๋อ
มัน
แน่นอกก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มัน
โอเค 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 เดี๋ยว
เดี๋ยวพวกหนูรีบไปเรียนนะคะ พวกหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
โอเค โอเค
Terima kasih ha,
ไปไวๆ นะ ไปก่อนนะ
Terima kasih nah. Ni agak weh.
Okey.
Terima kasih, terima kasih weh. Adi weh.
Pok Cik, Pok Cik, Pok Cik dengar nah.
Ya, ya.
Pok Cik sakit gapo sat ni, Pok Cik ya?
Sakit dado.
เขาแน่นหน้าอกหมอ เหมือนเมื่อคืนเขากินทุเรียนกับบูดู ผสมบูดู แล้วก็มีลมตีขึ้นมาบนอก แล้วก็เจ็บหน้าอก อ่ะ Pok Cik, Pok Cik Khabar ke?
Ya, ya, khabar.
Ha, ni kau nak pesak sikit nah.
Pesak gapo?
Pesak, pesak buat Pok Cik lah, Pok Cik sakit dado.
Ya, ya, boleh.
อ่ะ ยก อันนี้ อ่ะ buat tengok tangan Pok Cik.
ระวังนะคะ
Duk dia lah, Pok Cik duk dia.
แล้วก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ปอจิ
Pok Cik duk dia, Pok Cik duk dia.
Ya, ya.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออก มีไข้นะคะ
Pok cik ado deme nah.
ตัวร้อนเนี่ย
Oh, deme panah, tubuh panah bomo ya. Pok cik jadi Covid ko eh? Tak ado gi jepok dio.
Ado jepok dio, jepok mung ni lah ya aku.
ไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงใช่ไหมคะ
Dak.
งั้นเดี๋ยวหมอฉีดยาให้ดีกว่า
Bomo nok cocok ubat sikit.
Gapo siang dok siang?
Pok cik tak dok gi tepak hok ore duk penyakit ke?
Oh, tengok siang bek tu. Oh, ya, ya.
Pok cik, bomo nok ambik daroh sikit, nok buh ubat.
Habih tubuh dah,
dah. ไข้จะได้ลดลงนะคะ
Bomo nok buh ubat sikit ya.
Aduh, aduh,
Pok cik, dia. Aduh. Dia, pok cik.
Aduh.
เป็นอะไรคะ
Aduh. Okey.
Hai, masa dia pok cik sikit-sikit. Pok cik buat cek mo.
อ๋อ ไม่ นิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
Ni, buat juga pok cik, buat juga lagi.
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ปอจิ มีไข้สูง ตัวร้อน แล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกนะคะ เนื่องจากกินอาหารเข้าไปผิด
Bomo royak tu, pok cik ado deme nah, ado deme lah ko ado sakit dado sebab tu pok cik make woh die gapo-gapo, tak ni budu male. Ha, lepas tu dia ado angin naik ke perut,
oh,
dado.
Naik ke ubat ni.
Tadi ubat bomo nok tulih gi ambik ubat.
เดี๋ยวหมอจะจัดยาให้ไปกินที่บ้าน
Oh,
แล้วก็เดี๋ยวหมอ
Pok cik ketuk ni.
Ha, pok cik, hei, hei, bangun, bangun. Bangun, pok cik, bangun.
Bangun. Oh, sakit pala.
ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราดูปอจิเมื่อกี้ ที่ปอจิพาปอจิป่วยเจ็บหน้าอกไปที่โรงพยาบาล เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ประโยคเวลาเราไปโรงพยาบาล แล้วก็มีภาษายาวีท้องถิ่นจะมีคำว่าอะไรบ้างนะครับผม ประโยคแรกก็คือคำว่า Sakit dado ที่ปอจิบอกว่าปอจิมีอาการแน่นหน้าอกนั่นเอง คำว่า sakit dado แปลว่าแน่นหน้าอกหรือว่าเจ็บหน้าอกนั่นเองนะครับผม แล้วก็ประโยคต่อไปก็คือคำว่า Peksa tubuh. Peksa tubuh แปลว่า ขอตรวจร่างกายหน่อย คุณหมอจะขอปอจิตรวจร่างกาย ปอจิ ก็คือคำว่า peksa tubuh นั่นเองนะครับผม หลังจากที่คุณหมอ peksa tubuh หรือว่าตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว คุณหมอก็จะบอกกับปอจิว่า ปอจิ ปอจิมีไข้นะ คำว่าไข้ในภาษามลายูท้องถิ่น คือคำว่า deme Deme อาจจะใช้คำว่าเป็นไข้ เป็นหวัด หรือว่ามีไข้ คำพวกนี้จะใช้คำว่า deme นั่นเองครับผม ต่อไป คำว่า deme ก็จะมาพร้อมกับคำว่า tubuh panah. Tubuh panah แปลว่าอาการตัวร้อน หรือว่าอุณหภูมิในร่างกายของเราร้อนขึ้นเวลาที่เราเป็นไข้นั่นเอง คำนี้ก็จะใช้คำว่า tubuh panah นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ หลังจากที่ตรวจร่างกายอะไรเรียบร้อยแล้ว คุณหมอก็จะบอกว่าจะขอฉีดยาหน่อย ฉีดยาในภาษามลายูท้องถิ่นคือคำว่า cocok ubat.
Cocok ubat แปลว่าฉีดยานั่นเอง แล้วก็ต่อไปหลังจากที่คุณหมอฉีดยาเสร็จเรียบร้อย คุณหมอก็ขอเลือด ขอเจาะเลือดของปอจิ คำว่าเจาะเลือดในภาษายาวีท้องถิ่นแปลว่า Ambek daroh. หมอก็จะบอกว่าขอเจาะเลือดหน่อย ขอเจาะเลือดหน่อย เจาะเลือดก็คือคำว่า ambek daroh นั่นเอง Ambek ก็คือจะใช้เป็นคำว่าเจาะนั่นเอง แล้วก็ daroh หรือว่า daroh แปลว่าเลือดนะครับผม แล้วก็อาการอย่างหนึ่งที่ปอจิมีเมื่อกี้ก็คือมีลมในช่องท้อง ที่ปอจิว่ามีลมในช่องท้องก็คือ Angin dale perut. Angin dale perut. Angin แปลว่าลม Dale แปลว่าข้างในหรือว่าช่องท้องของเรา แล้วก็ perut ก็คือท้องนั่นเอง คำว่า angin dale perut แปลว่ามีลมในท้องหรือว่ามีลมในช่องท้อง แล้วก็สุดท้ายสุดเลย เมื่อเราไปตรวจร่างกายอะไรเรียบร้อยเสร็จ คุณหมอก็จะจ่ายยาให้เรา คำว่ายาในภาษายาวีมลายูท้องถิ่นของเราคือคำว่า Ubat. Ubat แปลว่า ยา ครับผม หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษายาวีท้องถิ่นเกี่ยวกับการไปพบคุณหมอหรือว่าการไปโรงพยาบาล แล้วก็อย่าลืมฝากให้เพื่อนๆทุกคนไปฝึกพูด แล้วก็ฝึกใช้ในการสนทนาเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายสุดเลยนะครับผม ขอฝากให้ติดตามคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับผม ว่าต่อไปเราจะมีบทสนทนาภาษายาวีท้องถิ่นเกี่ยวกับอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ